ระดับ ระดับที่ไปทำทุกที่แล้วบูมมาก แต่พอโควิดเข้ามาสามปีคือทรุด แล้วถามว่าทรุดเศรษฐกิจไม่ดีหนูก็ได้แต่สวดมนต์ภาวนาช่วยน้อง ช่วยได้แค่นั้นหนูไม่มีเงินที่จะไปช่วยเขาหรอก วันหนึ่งก็แค่สวดมนต์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้ามีปาฏิหาริย์จริงให้หนูมาเจอสายยานบารมี
อืม
ที่จะเอาตรงเนี้ยไปช่วยในครอบครัวหนู
อืมต้องขอ
พอทีนี้หนูก็มาเจอพี่คนนี้ก่อนก่อนหนูจะมานี่หนูก็อธิษฐานบอกปู่กับย่าว่า ปู่ปู่จ๋าย่าจ๋าตอนนี้ลูกหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว คือตอนนี้ลูกขอเริ่มนับหนึ่งใหม่ แต่ลูกจะขอถวายความดีทั้งหมด ทุกวันนี้ให้พ่อปู่กับแม่ย่า ถ้าวันนี้ลูกทำผ่าน ให้ลูกสวดยอดพระกันไตรปิฎกให้ขึ้นให้ให้ได้หนึ่งเดือนขึ้นไป ทีนี้พอพี่เริ่มเริ่มสวดหนึ่งเดือนครึ่งเนี่ย อาจารย์เลก็มาบวงสรวงพอดี
อืม
ทีนี้เหมือนจะมาไม่ได้ อยู่ๆก็ตกกลางคืนมา ไอไม่มีสาเหตุเพราะไปกินน้ำลำไย เพื่อนต้มน้ำลำไยก็ด้วยความที่มันร้อนไปกินเยอะ
อืม
มันเจ็บคอแล้วไอ แล้วเหมือนทำท่าเหมือนจะเป็นไข้จะมางานปู่เลไม่ได้
อืม
ขึ้นธูปบอกเลย
สี่ละแต่กินกับคนสวยอ่ะ
ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์มีจริง ถ้าลูกหมดวิบากกรรม ทุกอย่างขึ้นธูปร้อยแปดดอกบอกเลย
บ่สวยก็ย่องเอาตัว
ถ้าลูกหมดวิบากกรรมขึ้นธูปร้อยแปดดอกขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกได้ล่วงเกินหรือผิดพลาดประการใดก็ช่าง
บ่มีผู้ใดย่องให้
ขอบุญกุศลครั้งนี้หนุนนำให้ลูกไปหาปู่เลได้
บอกว่าหมู่เจ้าหมู่เจ้าจะเห็นตัวจริงข่อยเด้อ
ก็เลยมาหาปู่เลแต่มองเห็นพี่คนนี้ คือนั่งนั่งอยู่ในฟุตบาทมองเห็นพี่คนนี้ แต่ข้างในบอกว่านั่นน่ะ พี่คนนั้นคือมหา พี่คนนั้นคือมหา แต่เราเป็นคนเราไม่รู้หรอกเราจะกลับบ้าน มันร้อนก็เลยเดินไปนั่งตรงเต็นท์ที่มีพี่สองคนนี้นั่งเนี่ย ทีนี้นั่งไปนั่งมาเขาเขาก็ไม่ได้อะไรหรอกพี่เขาก็ยิ้ม แต่ว่าเขาถามพี่คนนึงอ่ะพี่จงอ่ะ เขาก็คุยกันเรื่องว่าอะไรเนี่ยสายพญานาคพี่มีพญานาคนี้เนี่ยพี่ก็คุยกับพี่คนนั้นเนาะแต่แต่ข้างในหนูไม่ค่อยพูดไงหนูก็เลยนิ่งฟัง แต่ข้างในหนูตอบโจทย์ว่าอ้าวสามคนนี้ใครจะมีบารมีได้มาตรงนี้
อืม
ปู่คือคือปู่เขาทดสอบเลย พี่คนนี้ก็ลูกกู พี่คนนี้ก็ลูกกู คนนี้ก็ลูกกูอ้าวใครจะมีบารมีได้ก้าวมาหาตรงนี้
อืม
หนูก็บอกว่านิ่งไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งพอพอพี่คนนี้เขาถามว่า เอาใครจะไปมั่งวันนี้หนูว่าง จะพาไปที่บริษัท
อืม
อ่า ทีนี้ปู่ก็ให้นิ่งก่อน จงก็บอกว่าไม่ว่างนี่ต้องรีบกลับนู่นนั่นนี่เพราะมีภาระครอบครัว
อืม
ส่วนพี่คนนั้นก็บอกว่าไม่ได้หลานไม่มีคนป้อนข้าวพี่ไปไม่ได้ หนูบอกว่า อ่ะถ้าคิดถ้าวันหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้พวกเจ้าแล้ว พวกเจ้าไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ พวกเจ้าจะสำเร็จได้ยังไง
อืม
หนูตัดสินใจนิ่งแล้วก็แกบอกว่า พวกนั้นไปไม่ได้ปล่อยมัน เจ้าไปก่อน เจ้าจะต้องเอาบารมีตรงนี้ไป ไปบอกประชาสัมพันธ์กับพี่ๆน้องๆทุกคนได้
อืม
วันหนึ่งเจ้าต้องเดินทางสายประชาสัมพันธ์
อืม
หน้าที่ของเจ้าคือประชาสัมพันธ์
อื
ก็คือมานั่งคิดเอ๊ะทำไมพูดไม่ได้เลยตอนมานั่งเขียนหนังสือ
อืม
เขามีร่างทรงไงเพราะว่าทุกคนไปกันหมดก็คือเป็นร่างทรง
เออคือคือเหมือนยานมันเปิดไม่ออกคือเวลาปู่เขาลงเขียนหนังสือไม่ออกบางทีปู่พญานาคมาโบราณอ่ะเขียนไม่ได้หนังสือเขียนตัวตัวซีไม่ออกอ่ะพี่คิดดูเมื่อกี้อ่ะถ้าไม่รู้อังกฤษน่ะมา
อืม
ให้เขียนแผนเอง
จาก คือมาจากมาจากบาดาลจะรู้ไหมภาษาอังกฤษอ่ะคน
สอนเขียนแผนเอง
ไม่รู้
ไทยอ่ะ
อืมเขียนแผนเสร็จ
แล้วทีนี้ก็เขียนหนังสือก็แทบจะจะกดเหมือนตัวขอมอ่ะ
เพราะว่าทุกคนที่มาหาอาจารย์ก็เป็นร่างทรง
คือไม่รู้ว่าตัวเอง ไม่เคยเอาผ้านี้คล้องคอนะ คือตั้งแต่อยู่มาก็ธรรมดานะพี่แต่ว่าวันนี้ท่านบอกว่าให้หยิบสีเขียวมรกตนี่คล้องคอมา
อืม
จะรู้ไหมว่าเราเราเป็นปู่ปู่องค์ไหนมากับเราเราไม่รู้แต่รู้รู้ท่านบอกว่าสีสุนโธ
เออ เออ ครับ
ปู่พญานาค
ปู่สีเออปู่พญานาคปู่ศรีสุนโธมาแต่จริงๆอ่ะหนูอ่ะหนูอะหนูหนูจะแต่งแต่งตัวชุดขาวธรรมดาแต่จะไม่คล้องอย่างนี้หรอก
สิงโต
อืม
พอมาเสร็จแล้วท่านบอกว่าปู่จะขอไปด้วยให้เจ้าอย่ากินอย่ากินข้าวนะห้ามกินข้าวตื่นเช้าขึ้นมาคือทานได้แต่กาแฟน้ำชาธรรมดานี่หนูเพิ่งจะได้กินข้าวเที่ยงนะเนี่ยถ้าหาเย็นเนี่ย
อืม อืม
แต่หนูดื่มพวกน้ำไอ้นมดีน่าที่เป็นเจเจเพราะว่าปู่บอกว่าถ้าเจ้าไม่ทานเจยานของปู่อ่ะปู่เป็นคนถือศีลเคร่งมากนะไม่ชอบกินข้าวนะปู่ศรีสุนโธอ่ะ
น้ำเปล่า เออ
ชอบกินแบบอาหารก็คือผักต้มน้ำจิ้มถ้าถ้าท่านจะทานจริงๆอ่ะท่านจะทานน้ำพริกอ่ะของโปรดอ่ะ
อือ ๆ
แต่จริงๆอ่ะถ้าถ้าใครรู้ว่าปู่พญานาคอ่ะต้องมีสัจจะนะ
อืม
ปู่ถือสัจจะมากนะถ้าลูกหลานไหนไม่มีสัจจะจะขอพรอะไรไม่สำเร็จพี่
อืม
เออ
ถ้าวันหนึ่งท่านบอกว่าอ่ะมาวันเนี้ย มาขอพรเนี่ยให้ขอข้อเดียวไม่ให้โลภเพราะปู่
อืม
เออ
พญานาคไม่ให้โลภเงินไม่ต้องมองเห็นว่าเงินล่าลูกตาโตนะ
อืม
เรามีกำลังเท่าไหร่ให้เราลงทุนเท่านั้นวันหนึ่งถ้าเราไม่โลภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราเอง
เออ เออ
เราเราเราโลภไม่ได้พี่เพราะว่าเป็นร่างสังขารห้ามโลภวันหนึ่งถ้าเราไม่โลภเราก็จะ
ป้าช่วยหน่อย เสียดายมัน
ส่งมาเลยส่งมาเลย
ได้เอง ตามตามบารมีของเรา
นิดเดียวเอง
วันหนึ่งเราได้เงินแสนเราก็ต้องยอมรับบารมีได้แค่แสนวันหนึ่งเรามีเงินล้านเราก็ต้อง
อืม
ส่งไป
ยอมรับนะพี่บางคนบอกว่าลงทุนที่พี่บอกว่าลงทุน ลงทุนเท่าไหร่นะสิบ เมื่อกี้พี่บอกว่าได้เงินล้านอ่ะ
สิบเจ็ดสองสองเก้า
สิบเจ็ด หมื่นเจ็ด
ใช่แต่แต่พี่ถามที่ว่าบางคนเขาเขามาในร่างสังขารที่แบบว่า เงินเงินมีน้อยแต่อยากลงทุน
อืม
ก็เลยถามว่าระหว่างพันห้าพัน
สามสิบนาทีเราต้องรีบขึ้นแล้วไปรอ
หมื่น บางทีเขาไม่มีเงินหมื่นนะพี่ในตัวเขาอะเขาแทบเขาแทบไม่มีเงินหมื่นแล้วถ้าถ้าวันหนึ่งเขาอยากลงทุนเขาจะต้องไปกู้หนี้มาลงทุน
เออ
เขาใจดีไหมเขาใจเสียนะแต่วันหนึ่งถ้าเขามีเงินพันเขาลงทุนเขาได้ห้าพันเขาก็พอใจ
อืม อืม
เพราะเขาเขาคิดว่าห้าพันมันก็มากสำหรับเขาแล้วเพราะเขามีเงินติดกระเป๋าแค่ร้อยเดียว
อืม เออ
นั่นแหละคือสาเหตุที่หนูมาหนูหนูวัดใจตรงนี้ว่า
อืม
แม่บอกว่าพ่อบอกว่าลูกเอ้ยเจ้าไปเห็นธุรกิจเขาเจ้าอย่าโลภนะ
อืม
เอาตามกำลัง
อืม
อืม
ถ้าไม่ต้องเห็นว่าเงินล้านนะเมื่อเราเราเกิดมาเราไม่เคยเห็นเงินล้าน
อืม อืม
แต่เราลำบาก
อืม
แต่เรามีเงินหมื่นเราก็พอใจเราเป็นลูกชาวนา
อืมอืม
เราอย่าลืมรากฐานที่เรามาจากดิน
อืมอืม
พวกพี่อะรวยใช่ไหม
อืมเป็นไร
มหาเศรษฐี แต่ในเมื่อเรามาขอบารมีที่นี่เรามาจากดิน
อืม
ที่เราเป็นลูกชาวนาเราไม่เคยเห็นเงินล้านหรอกพ่อแม่เราอะ
อืม แต่ต่อไปนี้จะได้เงินล้านแล้ว
แต่วันหนึ่งเรามาอยู่กับน้องที่ได้เห็นเงินล้านแต่เงินล้านน่ะมันหายไปแต่เป็นหนี้แทน
อืม เออ
เพราะอะไรเพราะว่าเจ้าอะทำดีไม่ถึงท่าน
เออ
ท่านให้ได้ท่านก็ยึดทรัพย์กับลูกพญานาคอะลูกหลานพญานาคถ้าทำถือศีลไม่ผ่านยึดทรัพย์กลับหมดเป็นโรคร้าย
ถูก
อืม
หนูรู้หนูถึงบอกว่าหนูไม่ได้โลภหนูไม่อยากได้อะไรนอกจากหนูขอสิ่งที่หนูอยากได้ปลดหนี้ทั้งหมดที่ลูกมีแล้วนอกนั้นลูกก็ทำมาหากินเองลูกมีอาชีพได้ถ้าปู่ให้ลูกทำมาหากินได้ทุกอย่างหนูอดทนหนูถึงบอกว่าหนูกลัวมากการก้าวเข้ามาตรงไหนก็ช่างหนูโดนหลอก
อืม
หนูไปตรงไหนหนูโดนหลอกหมด
อืม
อืม
เครือข่ายลูกโซ่มันเยอะพี่หนูไปลงทุนกาแฟเงินสองหมื่นหนูก็หายหมดจ้ะ
อืม อืม
ตอนนั้นหนูไม่มีเงินด้วยนะหนูไปกู้เงินธกสมา
อืม
เขามาลงทุนกาแฟหนูยอมอัดเงินสองหมื่นไปเพื่อแต่แต่ขายไม่ได้ยอดมันหาย
เออ
เงินมันก็ไม่งอกพี่
เออ
ตัดสินใจบอกว่ากลัวมากที่หนูก้าวมาตรงเนี้ยไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าหนูเข้ามาเพื่อว่าไม่ได้บอกว่าจะมาลงทุนปึ๊ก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 แล้วได้เงินนะพี่แต่หนูเข้ามาแค่มาขอบารมีปู่กับย่า
เออ
แล้วก็กลับไปช่วยเหลือน้องแค่นั้นเอง
หือ
เมื่อกี้ท่านให้หวยหนูน่ะเก้าเจ็ดศูนย์หนูไม่มีปัญญาซื้อเพราะเงินเดือนหนูไม่ออก
อ๋อ
เงินเดือนเขาเลื่อนไปวันที่ห้าหนูไม่มีเงินที่จะ
โอ
ก็เลยไม่
้
ซื้อ
ถูกหวย
บ้านเลขที่
หนูเขียนไว้เลยเนี่ยในหนังสือหนูเนี่ยเก้าเจ็ดศูนย์
อืม อ๋อ
ไม่ซื้อเยอะด้วยเพราะว่าหนูบอกว่าหนูจะต้องซื้อในเฟซหนูถามว่าเก้าเจ็ดศูนย์รับหนูไหมเขาบอกว่ารับแต่เราไม่มีเงินโอนซื้อพี่เข้าใจไหม
อืม อ๋อ
ไม่รู้หรอกว่าวิกฤตมันแบบไหนเราทำงานอยู่กับน้องน้องช็อตเขาก็ไม่มีเงิน
อือ ๆ ๆ
ถามว่าเงินเดือนเลื่อนแม่บ้านต้องยอมแบบไหนเขาเลื่อนเงินน้องน้องรวยเราก็รวยน้องจนเราก็จน
อืม อืม ใช่
ถามว่าน้องทำไมกินแล้วนอนไม่สวดมนต์ไหว้พระ
อืม
ให้ได้เป็นล้านพันล้านบ้านอย่างคฤหาสน์แต่น้องกลับกินกับนอนแต่หนูกลับสวดมนต์ไหว้พระเพื่อให้หนูไม่ป่วยหนูไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอยากได้เงินแบบนั้นหนูเพื่อหนูไม่ป่วยให้อยู่ดีมีสุขแต่ตอนนี้หนูหายป่วยและหนูก็มาเจอน้องวิกฤตหนูต้องขึ้นมาจากสุรินทร์เพื่อมาสวดมนต์ขอแผ่บารมีให้ปู่กับย่าวันหนึ่งปู่บอกว่ามึงทำได้ไหมสวดยอดพระกันไตรปิฎกทุกวันกับเมตตาใหญ่เนี่ย
เออ อืมๆ อืม อืม ให้ปลดหนี้ปลดสินได้ อืม อืมๆอืม
มึงทำได้ไหมถ้ามึงทำได้มึงถึงจะมาถึงบารมีเนี่ยถึงมาถึงตรงเนี้ย
ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้น
น้องหนูบอกว่าให้น้องสวดช่วยหนูหน่อยถ้าคิดจะให้หนูกู้เงินเก้าล้านผ่านน่ะเขาก็ทำไม่ได้พี่เขาได้แต่กินนอน
เออ อืม อืม
ถ้าถามว่าหนูทำได้หนูกู้ให้น้องเจ็ดแสนจริงแต่หนูเป็นหนี้ไหมพี่
อืม เออ
หนูกู้ผ่านแต่น้องเขาก็มีเงินล้านอ่ะแค่เขาเอามาใช้หนี้เดือนละล้านก็ไม่พอพี่ธุรกิจอ่ะ
ถูก
หนูก็เลยบอกว่าอ่ะวันนี้ขอมาพึ่งบารมีอาจารย์เล
เออ
พ่อที่หนูเคยศรัทธาร่างท่านเป็นร่างเทวดาเดินดิน หนูก็เลยมากราบเท้าท่านวันนี้ก็มาเจอพี่นี่ไงคือวิบากกรรมหนูน่ะขึ้นธูปร้อยแปด
นี่คือเขาเป็นคนโชคดีมากเลยนะที่เขาเจอเรานะ
หนูขึ้นธูปร้อยแปดแล้วก็ขอขมา
ถ้าเขาไปเจอ ถ้าไปเจอธุรกิจไอ้อะไรนะที่เขาไปขายของที่เหมือนไปขายกาแฟกาแฟนะหมดตังค์ไปเยอะนะ
คือหนูไม่ได้โดนหลอกแต่ไอ้นั่นเขาไปขายแล้วเขาเจ๊ง
อืม
เขาเจ๊งบริษัทเขาก็ยุบแล้วหนูก็จะต้องไปเสียน้ำมันขายกาแฟใช่ไหมพี่
อืม อืม
บริษัทยุบปุ๊บไม่เสียไม่เสียดายหรอกถ้าเรามีทุนต่อเราก็ไปหาขายได้ใช่ไหมแต่วันหนึ่งบริษัทเขาเจ๊งพี่
อืม